เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach brave soul กาชาพันปีตัวเก่าดาวแดงนะฮะ มาวันที่ สิบสาม เดือน สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ มาทั้งหมดประมาณ เจ็ด วันเลย ข้อดีของกาชานี้ก็คือมันไม่หลุดเรทครับ
ก็คือคุณจะออกห้าดาวกี่ตัวก็แล้วแต่ยังไงคุณก็ต้องได้หน้าตู้แน่นอนครับ เอ็มเออใช่ครับในตู้แน่นอนการันตีในตู้ทุกตัวอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับดวงครับเหมือนครั้งที่แล้วไงผมได้ยาจิรุมา สามทับห้า เลย จริงๆกาชาเนี่ยได้หลากหลายหรือว่าได้เยอะๆหลายตัวดีกว่า
มี สิบเอ็ด step ได้การันตีทุก step ที่ ห้า และ สิบ นะฮะ ห้า และ สิบ สิบเอ็ด step ใช้ประมาณ สองพันสองร้อย เม็ดนะ ถ้าจะเปิด แต่ทุกตัวเป็นตัวเก่าดาวแดงแล้วนะ ก็ แนะนำแบบสายสะสมแล้วกันนะฮะ สำหรับผู้ที่อยากจะเปิดนะ เนื่องจากเขาเป็นตัวเก่าดาวแดง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าของสมุดเลยดีกว่า อ่ะสมุด ภาพตัวละครนะ มันจะได้เห็นแบบรวมๆเลย ว่า ปรับดาวแดงแล้วมันมีอะไรเพิ่มเข้ามานะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้พามาในสมุดภาพเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็มีลิงก์ที่เพิ่มขึ้นนะ ลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสอง รอดตาย แปดสิบ เอส พี แปดร้อยห้าสิบแปด เลย ยมทูตนะฮะ อุราฮาระไม่ตายตายเกิดนะฮะ Ability ปกติ ยี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบสอง รอดตาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ติดพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกับเขตโจมตี ยี่สิบ กับเขตแรง ยี่สิบ พิษแรงบวกหนึ่ง โจมตีใส่ศัตรูที่มีติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ไอ้ ability ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติเราจะเห็นในอิจิโกะม่วงพันปีนะ แต่นั้นมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอุราฮาระตัวนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ไปดูทางด้านของตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นชิโออินยูรุอิจิฟ้าครับตัวนี้ ร่างสายฟ้านะฮะ ยมทูตสังหารฮอนโดสาย เอส พี แปดร้อยหกสิบสอง ตัวนี้ในอนิเมะจะเห็นว่าโชว์ตูดด้วยนะ ในอ่าไม่ใช่ในอนิเมะสิในมังงะ มีการโชว์ก้นเล็กน้อยนะฮะ โจมตีเป็นท่าสายฟ้า ข้างหลังว้าวมาก เซ็กซี่มากครับ อ่าลิงก์นะฮะ ความเสียหายแรง ยี่สิบ แล้วก็ลดคุณทำแรง สิบ เป็นลิงก์ที่ดีครับ มีหลักกะย่อยครับ เมื่อกดไม้ตายหรือว่ากดหรือว่ากดอะไรสักอย่างแหละ มันจะเปลี่ยนท่าโจมตีบางอย่างนะฮะ เปลี่ยนภาพเปลี่ยนอะไรแตกต่างไป Ability ปกติ ยี่สิบ แรง สี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบ ขอบเขตโจมตี ยี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ติดสถานะ ห้า วิ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง นะฮะสำหรับตัวนี้ ปัจจุบันก็พอเล่นได้นะ ไม่ได้ถึงกับเก่งนะ ถึงค่าพลังจะสูงแต่ก็ไม่ได้เก่งนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นยูฮบักส้ม ตัวที่หลายๆคน อ่าไม่เคยเห็นนะ เพราะปัจจุบันยูฮบักมันมีเป็นสีม่วง ซึ่งมันมีน้อยพอสมควรนะสำหรับยูฮบัก ยูฮบักเก่าดาวแดงในรูปแบบสีส้ม ตัวนี้เป็นตัวโจมตีไกลครับ ไร้สังกัดสังหารหัวหน้าหน่วยครับ สังหารทุกจุดมาก สาย เอส พี แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อก่อนก็มีการถูกนำมาเล่นในโหมด พี วี พี เช่นกัน เมื่อก่อน พี วี พี กว้างขวางกว่านี้นะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวเฉพาะเจาะจงในการลง พี วี พี มันเลยทำให้โหมด พี วี พี มันแลกว้างขวางขึ้น แล้วก็น่าเล่น น่าเล่นนะ สาย เอส พี แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เลย ลิงก์ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหก ลดคุณทามแรง สิบ นะฮะ มีหลักกะย่อยเช่นกันครับ โอ้ แต่ที่พิเศษของยูบักเลยก็คือ อ่า ตอนเป็นหลักอยู่จะติดช็อตนะฮะ แล้วก็ไม้ตายเป็นอ่อนแรง ไม้ตายมีเกราะ แต่ตอนเป็น อ่า ย่อยหรือว่า skill เปลี่ยนไปกดทำให้ตายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อ่า มันจะกลายเป็นอ่อนแรงนะฮะ อ่อนแรงแทน สถานะจะเปลี่ยนไปนะฮะ อันนี้ก็ ถามว่าเป็นข้อดีไหม มันก็ มันก็แปลก มันเป็นอะไรที่แปลกๆนะฮะ มันไม่ถึงกับดีหรอก แต่มันเป็น trick ที่เมื่อก่อนในตัว พี วี พี ใช้กันไง ตัวนี้กันช็อต อ่ะ ไปไปมามา มาเจออ่อน อ่อนแรง อ่ะ เรียบร้อยอีกฮะ ability ความเสียหายปกติ สามสิบ แรง ห้าสิบ ไม้ตาย ยี่สิบ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหก ลดคุณไทม์แรง สิบ อ่า เพิ่มขอบเขต ถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตไม่ตายนะฮะ ติดสถานะบวกห้าวิ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง บาเรียตอนเริ่มบวกสิบ อันนี้เป็น คุณสมบัติของ พี วี พี ในตัวสมัยก่อนเลยนะ ไอ้พวกบาเรียตอนเริ่มบวกสิบเนี่ย ต่อไปเป็นทางด้านของอิจิโกะม่วงบังไคร ร่างสุดท้ายนะฮะ ซึ่งอนิเมะก็ใกล้ฉายแล้ว ณ ปัจจุบันนี้ ตอนที่เขาได้ร่างนี้มานะ เขาจะเป็นสองดาบใช่ไหม แต่ตอนใช้บังไคเขาจะเป็นดาบเดียว คือเขารวมสองดาบเข้าด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นยมทูตสังหารยมทูตนะฮะ สาย เอส พี แปดร้อยหกสิบหก ครับ ก็เป็นตัวที่เท่นะ ก็เหมือนกับเป็นงานสะสมเหมือนกัน เมื่อก่อนก็เก่งอยู่ฮะ เก่งมากด้วย แต่ว่าปัจจุบันด้วยทั้งด่านทั้งอะไรอะ ทั้งตัวละครอะ มันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันแบบไม่เก่งแล้วนะ มันแค่แบบ ถูๆไถๆพอเล่นได้ เล่นเอาเท่ เล่นเอาสะสมอะไรเงี้ย มันประมาณนี้เอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านของลิงก์กัน ลิงก์นะฮะ ลดคุณค่าแรง สิบสอง แล้วก็เลือดเต็ม พลังโจมตีทั้งหมดบวก สิบหก นะฮะ สำหรับไอ้เจ้าอิจิโกะนี้ท่าสองจะเป็นท่าเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นย่อย ผมไม่เคยได้ตัวนี้ ผมเคยได้แต่ผมไม่เคยเอามาเล่น ผมเลยไม่รู้ว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วจะเป็นอะไรนะ อันนี้ถ้าใครได้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์เอามาบอกกันได้ครับ Ability ครับ ความเสียหายปกติ ยี่สิบ อ่า ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบ ครับ ลดคุณทำแรง สิบสอง เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดช็อต ไม่ติดอ่อนแรง เพิ่มฮิตแรงบวกหนึ่ง ยืดเวลาท่าเสริมพลัง หลบฉุกเฉิน บวกหนึ่ง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังครับ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ทุกตัวพอใช้ได้ ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ทุกตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นงานสะสมมากกว่า แล้วก็พอเล่นได้ไม่ได้ถึงกับแบบแย่เกินไปนะ ต่อไปมาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็เป็นเคียวราคุฟ้าครับ ตัวนี้เป็นร่างตาบอดด้วยนะ เคียวราคุที่มีดาบฟันวิญญาณอยู่ข้างหลังนะฮะ ตัวนี้ตาบอดไปแล้วหนึ่งข้าง นั่นหมายความว่าโดนอ่าไอ้เจ้าควินซี่ถือปืนยิงไปเรียบร้อย ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารฮอนโดนะฮะ ใส่ เอช พี แปดร้อยยี่สิบห้า ครับ เอช พี น้อยหน่อย ลิงก์ความเสียหายแรง ยี่สิบ และลดคุณทำแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายติดเดทฮะ Ability ความเสียหายปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ อ่า ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบ เลือดเต็มแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โจมตีซ้ำขณะล้ม เพิ่มขอบเขตโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตโจมตีแรงหรือว่าสกิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ก็โอเคสำหรับเคียวราคุประมาณนี้ ก็ทุกตัวก็เหมือนกับเป็นงานสะสมนะ ผมผมต้องขอบอกไว้เลย เอามาเล่นปัจจุบันแค่หอคอยนิดหน่อยแค่นั้นนะฮะ อย่าหาไปเล่นอย่างอื่น อาจจะฟาร์มทั่วไป ฟาร์มอัพตัวละครให้เป็นเวลสองร้อยอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะ แต่มันก็น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่สำหรับบางด่านนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ และวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ